สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคน พบพ่อกับซ่องแม่ยายเงิงอีกแล้วมื้อนี้ฮะมาขัวตักแตนอีแม่ยายเงิงสิเป็นคนขัวคือเก่า
สบายดีพี่น้องมื้อนี้สิเปิดแต่
หวายคือเซ็กซี่แท้ โอ้ยเสียงโห
มันฮ้อนพี่น้องเอ้ย
ห่อนแห้งบ่ยาย
ฮ้อนแห้งละนุ่งไปสิแล้ว
บ่ว่ายายดอกเนาะพี่น้องเพราะว่า ยายแก่สลานะแต่งตัวเซ็กซี่หน่อยหนึ่งเลยยาย ยังควมห่อน เพิ่นสิขัวตั๊กแตน ใส่เป็นนัว
เนี่ยบอลใส่ถ้วยใส่บ่วงกับบ่มีพี่น้องเอ้ยเฮ็ด ปงไปน้ำเป็ดน้ำโป่งไป
<coughs> มีก็มันเต็มเลย
ใส่
มีอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่ามันเต็มแล้วว้ายบะหุงซุกจนผ่าน
นี่ก็ของธรรมชาติเนี่ยขี้ละลายเหลือๆไปหั่นแหละ
ยามันดอก อยู่ในพี่น้องมีเงินเฮาสิมาขัวตั๊กแตนกินข้าวเช้าเพิ่นมื้อนี้
ก่อนแม่มึงอ่ะมักละ ก่อนเมลี่ดูหาลูก
เมื่อได้เมื่อคุณแม่
จะเอามื้อนี้แหละ
มื้อนี้เมื่อพอน้องอีไข่แหน่แล้ว กำลังใจมาน้องอีก็เลยไข้พี่น้อง <coughs> อ่ะมาเลยมานั่งน้ำเบลลี่ไหมลูก
นั่งลูกค่ะ
เห็นไหม
เอาว่าลูกค่ะ เพิ่นบ่สบายแหละเพิ่นเรียน
บ่ค่อยสบายพี่น้องเอ้ยแล้วก็บ่ค่อยอยากสบายดีปานใด
เพิ่นหยอดแห้ง กินนะยาวิตามินนะ
พี่น้องเอ้ย
ยามจะมีตัวหนู กิน
FC หลายผู้หลายคนก็ยังถามเขามาเนื่องจากว่าสงสัยเพิ่นก็สิบ่ฮู้อหลีหั่นแหละเนาะว่าน้องอีเป็นลูกไผเพิ่นก็คิดว่าเป็นลูกสาวซุยบ่แม่นพี่น้องน้องอีน่ะบ่แม่นลูกสาวซุยเป็นลูกของเอื้อยลี่พี่น้องคือผู้นี้แหละผู้นี้น่ะบ่แม่นลูกสะใภ้ยายเงิง เป็นน้องลูกสะใภ้ยายเงิงพี่น้องส่วนน้องดาว น่ะเป็นลูกของเอื้อยสะใภ้ยายเงิง เฮาเว้านี่งงอยู่บ่วะ <laughs> น้องอีน่ะ <coughs> น้องอีน่ะเป็นลูกของน้อง โอ๊ยจะว่าจังไดวะ เอาจังซี่พี่น้องแม่น้องอีบ่แม่นแม่ฮาสิเว้าจังซี่เบิ่งจังสิเข้าใจง่ายแน่แม่น้องอีน่ะเป็นน้องลูกไผ่ยายเงิงแม่น้องดาวน่ะเป็นเอื้อยลูกไผ่ยายเงิงพี่น้อง สรุปแล้ว เอาก็เอื้อยลูกไผ่ยายเงิงน้องลูกไผ่ยายเงิงพี่น้องเอ้ย เพิ่นเอามาป้าไว้ให้น้องอีน่ะก็มาอยู่ตะเฮิงแล้วจนมาเอิ้นสาวซุยน่ะเป็นแม่พี่น้องเอ้ยพี่น้องเข้าใจผิดก็ถูกต้องอยู่แล้วเพราะว่าเพิ่นมาอยู่ตะเฮิงจนเอิ้นเบซุย เบซุยโพดใจเพิ่นเอิ้นนะ จังซี่แหละพี่น้องเอ้ย
เบิ่งกัน
แม่น บ่แม่นลูกสาวซุยดอกพี่น้อง
ใช้แบบน่ะเอาเข็ม
แล้วก็เขามาฟังคลิปนี้พร้อมๆกันเด้อพี่น้อง
ซุยน้ำค่ะ
เพราะว่า
ต้อง
สิอธิบายให้พ่อแม่พี่น้องได้เข้าใจสุขูสุคนเนาะ
มันก็สิแทง
ก็คือที่ว่ามาแหละพี่น้อง ก็ซ้ำนั่นแหละบ่แม่นลูกสาวซุยดอกพี่น้องสาวซุยยังบ่ทันมีลูก ส่วนน้องอีแต่ว่าบ่ทัน เอาน้องอีนี่แหละเป็นลูกพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นก็เอิ้นเบซุยเบซุยหัวใจ นางบ่น้ำเลยนาง
น้ำลายพอแล้ว
น้องอีกันเนาะ ตามภาษาเด็กน้อยแหละพี่น้องเอ้ย ไข่เพิ่นก็ไข่แน่แล้ว แม่เพิ่นมาเพิ่นก็สิดีใจตามภาษาเด็กน้อยแหละพี่น้องมื้อนี้แม่เพิ่นก็สิกลับแล้ว เพิ่นไข่แน่แล้วก็แม่เพิ่นก็สิกลับไปเฮ็ดงาน ก็อยู่นำแม่ใหญ่เงิงอยู่นำสาวซุยคือเก่า แม่เพิ่นเมื่อกับสาวซุยกับแม่ใหญ่เงิงนี่แหละเป็นแม่เพิ่นพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็เอิ้นสาวซุยว่าเบซุย เอิ้นยายเงิงว่าแม่ ผู้ไทยเด้พี่น้องเพิ่นสิเอิ้นเบ
เอิดเบเอิดโพ
เบซุยเออเอิ้นเบเอิ้นโพผู้ไทยนะ
อืม
เบซุยโพใจเพิ่นเอิ้นนะ
ขันห้องแม่นะแม่ยายเงิงขันห้องแม่
เออคันเพิ่นห้องแม่ห้องพ่อนะแม่นแม่ใหญ่เงิงกับพ่อใหญ่พามคันเอิ้นเบซุยคันเบนะแม่นเบซุยโพนะแม่นโพใจเพิ่นเอิ้นนะพี่น้องเอ้ย
ห้องแม่เพิ่นเองกับเบลี่
เบลี่เพิ่นหมายถึงว่าแม่แม่แท้ๆเพิ่นคันเบนะ อีเบลี่
อีเบซุยบ่
<coughs> แล้วบาดนี้มาถามเรื่องพ่อน้องอีบาดนี้ ว่าพ่อน้องอีไปใส่ พ่อน้องอีน่ะเลิกกันกับแม่น้องอีไปตั้งแต่ดนแล้วพี่น้องเอ้ย เลิกกันไปตั้งแต่ดนแต่นานแล้ว เพิ่นก็คือสิบ้าวเมียใหม่เลยแหละแม่นบ่เอ้ยลี่
อืม เขาเป้าเมียใหม่น่ะแหละ
เออครับป้าเมียใหม่แล้วพี่น้องเอ้ยอยากเห็นก็คือสิบ่ได้เห็นดอกพ่อน้องอีนะเพิ่นเพราะว่าเพิ่นก็บ่เคยลงมาจักเทื่อในเฮือนสาวซุยนี่ มีแต่ แม่น้องอีนี่มา นานๆเพิ่นก็มาเทื่อหนึ่งอันนี้ก็แม่เงิงโทรบอกเนาะน้องอีบ่สบายให้ลงมาเบิ่งซอยกัน ให้ลงมาเบิ่งนำกัน ส่วนพ่อน้องอีน่ะคือสิบ่มีวันได้เห็นดอกพี่น้อง จักเพิ่น
บ่เห็นนะคำบ่แม่นพอใหม่พี่น้องเอ้ย พอเก่านะบ่มีแล้วละเขาหนีปลาลูกเอาเมียแล้ว
บ่ แม่น
จากกันได้4 ปีแล้ว
บ่ว่าแต่4 ปีแม่
4 ปี5 ปีแหละห้องบักอีจะได้5 ปีปลายแหละนี่
เออแม่น ตั้งแต่น้องอีเกิด
คืออัน นางลี่นี่บ่แม่นลูกจะไพ่ก็ตามหากหักแพงคือลูกได้พี่น้องเอ้ยเออ
แม่น ตาซุยกับแพงคือเอื้อยพี่น้องเพราะว่า โอ้ย แพงพี่น้องเอ้ยอยู่น้ำกันกับแพง
ก็แพงกันหักกันแพงกันคือเอื้อยกับน้องนี่
แม่น
ก็บ่ได้ถือว่าเป็นคนอื่นนะพี่น้องเอ้ย
แม่น
แม่น้องดาวก็คือกันคือบ่แม่น
ยายยายยายไพ่สิไหมหมอแล้วยายคนตัวตรวจแล้วยายโป้งเสียก่อน โป้งเสียก่อนยาย <laughs> ข้าแต่ว่าเราขวดเขี่ยขวดตัวตรวจก็ยังขวดบ่ถอยอยู่
ลืมไปแหละเนาะขาดสติไปแหละพี่น้องเอ้ย
อืม
ไพ่ไม่หมอเออเออกันล่ะ
ไพ่ไหมหมอเออก็ยังเขี่ยเซยลูกอยู่ถ่วนถ่วนก็ยังขวดอยู่กวดกวดอยู่ แซ่บอยู่ยาย
จ้างเลย มันยังห่อน หักแป้งกันคือลูกแม่เดียวพอเดียวนี่แหละ
ส่วนสาวซุยน่ะเป็นลูกของลูกชายยายเงิงพี่น้องลูกชายกกยายเงิง
เออเป็น
แต่ว่ามาอยู่น้ำยายเงิงตั้งแต่เกิดก็จนซ้ำลูกยายเงิงยายเงิงเลี้ยงให้มาเป็นลูกหลาพี่น้องเอ้ย
อืม
บ่ทิมบ่ป้ายายเงิงไปใส่พี่น้องเอ้ยทิมบ่ได้ดอกพี่น้อง แม่สาวซุยพี่น้องเอ้ยหายทิมก็ยังบ่ทิมได้พี่น้องเอ้ยยายเงิงนี่ แซ่บอยู่ยาย
เจ็บไปเลยนะมันแข็ง
เอา แซ่บของมันแข็งว่าซั่น
อยากแม่งอันนั้นไพ่มาหมอฮะ
หอยควันตัวตัวอยู่ก็ยังเขี่ยบ่ถอยเลย <laughs> ไพ่ลูกควันตัวตัวอยู่ก็ยังกระล่นอยู่กาดกาดอยู่เกิดสมอใหม่หมอพี่น้องเอ้ยมันยังเงิง กดโพ
น้ำปื้อ
เฮากะสิหยิบกินตัวหนึ่งตะกะแตนพี่น้อง แล้วก็ได้แต่ตัวผูมาแม่ตัวแม่นไปใส่เบิด
มันบ่อยากมัน
เนาะ อืม แซ่บ เข้าใจ
เออมาข้าเลือกนะมาในต่ออีก
เอาประมาณแงนเบิ่งกล้องพี่น้อง
นะ จีว่าได้ฉันน่ะ เมาความหักแพงนะบ่ต่อ
อืม
เออก็หักแพงคือลูกคือเต้าแหละแม่เต้าอีกันแต่ก็จำลูกนั่นแหละ เฮากับ
แพงลูกสะใภ้ก็ต้องแพงญาติพี่น้องเพิ่นนำ
เออ
แล้วก็แพงเบิดจุคูจุคน
แพงไม่จุกูจุคนแหละ บ่แม่นสิว่าหักหลัง
บ่มีการแม่นบ่มีการแบ่งสรรวันหน้า
อืม
แพงเบิด
เพราะว่ายายเงิงนี่บ่มีลูกหลายพี่น้องเอ้ยแพง แล้วก็บ่ได้แม่ยิ่งกับแพงแม่ยิ่งว่าซะจ้ะ
อืม
ได้ลูกสองคนผู้ชายตอนนั้นแหละ เลยยายเงิงนี่บ่ได้แม่ยิ่งละแพงลูกหลาน มาอยู่นำกับแพงหากแพงคือลูกคือเต้านี่ พี่น้องเอ้ยเห็นได้ไร ถูกยากกับเบิ่งกันไปนี่แหละแย่งกันไปนี่แหละใครมีหยังกับปันกันกิน มีหยังกับเบิ่งกัน กันน่ะ เบิ่งไปนี่แหละ
อืม
ถูกกับเบิ่งกันเห็นได้ไร
แม่น
เออเกิดมาเป็นคนชาติเดียวพี่น้องเอ้ยตายไปแล้วจักสิไปเป็นหยัง
มีหยังก็แบ่งก็ปันกันเนาะเพราะว่าตายไปก็
เออ
แม่นความยาย
เบิ่งกันเบิ่งกันไป เบิ่งกัดซ้ำเบิ่งได้แล้วยายก็เฒ่าแล้วบาดนี้ก็มีแต่เขาอะไรสิมาเบิ่งยายได้บาดนี้ได้
<laughs>
<laughs> ยายก็เฒ่าแล้ว เฮ็ดดำไห้ดำหน้าก็บ่อยากได้แล้วเมื่อยเพลียแล้วพี่น้องเอ้ย
บ่ได้แต่ตอนบ่ได้เลย ปีนี้แหงเต็ก
เฮ็ดเออเฮ็ด เฮ็ดหน้าบ่ได้แล้วมีแต่ลูกหลานอะไรสิเบิ่ง ถ้าลูกหลานบ่เบิ่งกับเบิดเท่านั้น
บ่เป็นหยังดอกยายหาเศษสู่เจ้ากินดอก
มีแต่เบิดเท่านั้นอาศัยลูกอาศัยหลานบัดนี้
อืม
คืออันแม่เฒ่าอีกับเพิ่นอยู่ใช้กะหักเพลงคือลูก จะว่าเบิ่งลูกให้เพิ่นเฮ็ดแต่เบิ่งกันนี่แหละพี่น้องเอ้ย บ่ คนลาวคือกันเบิ่งกัน ทุกข์ก็เบิ่งกันมีก็เบิ่งกันเบิดเท่านั้นพี่น้องเอ้ย เฮาบ่จักมื้อตายเด้พี่น้องเอ้ย
อัน ที่เบิ่งนี่พี่น้องเอ้ยเบิ่งนี่บ่ได้ว่า มีเงินดับเงินเดือนได้พี่น้องบ่มีเบิ่งนี่เบิ่งคือความหักความแพงเพิ่นเอามาไว้ให้เลี้ยงแล้วก็เลี้ยงซะซุยก็เลี้ยงแล้วก็แพงคือสำลูกเนาะ
เออบ่ เออความหักความแพง เออ เออ
บ่ได้ว่าเบิ่งแล้วว่าเงินดำเงินเดือนนำเพิ่นเพราะว่าซ้ำเพิ่นเพิ่นก็
บ่หวังเอาเงินดำเงินเดือนค่ะคันลูกให้ใช้ก็ใช้ลูกให้กินก็กินว่าจะจ้าบ่ว่าไผ
แม่น ขอเพียง แม่น
บ่ได้บักแบน
ขอเพียงอันเพิ่นกุ้มโตเพิ่นเองเนาะส่วนน้องอีก็มาอยู่นำซุเฮาก็
เออ ว่าแต่ ว่าแต่กุ้มกันนะมีอยู่มีกินแหละก็เฮากับดีใจไปด้วยว่าจะจ้าดีใจนำผู้ใดก็ได้ ถ้าว่ากุ้มกินนอน มีครอบมีครัวคันสมมุติบ่ผู้ใดบ่ทันมีลูกมีผัวคือ แม่เฒ่าอีนี่ก็บ่ทันมีลูกมีผัวนี่ถ้าเพิ่นได้ลูกได้ผัวกับเพิ่น มีครอบมีครัวก็สมบูรณ์แล้วก็เฮาก็ดีใจนำว่าซะซะ
แม่น
เดี๋ยวนี้กัน ด้อยใจนำอยู่ของเพิ่นเป็นผู้สาวเด้จักคือบ่ได้เพิ่นจะได้ผัว
อืม
<laughs>
แล้วก็บ่ได้หวังเอาเงินเอาหยังนำเพิ่นเพราะว่าขอเพียงเพิ่นกุ้มโตเพิ่นเองเนาะแม่น้องอีก็เฮาก็เลี้ยงได้อีนะแม่
บ่ กลุ่มตนเองให้มีอยู่มีกินว่าซะซะ เพิ่นมีเพิ่นให้ก็เอาเพิ่นบ่ให้เฮาก็บ่เอาของบัดเพิ่นบ่มีเด้บัดเพิ่นมีเพิ่นก็ยื่นให้แม่คือกันแม่เต้าอีก็ได้
อืม
ดีบ่จุคนลูกเต้า ลูกจะไผคือกันคันมีก็ให้ เพิ่นก็ได้มันก็ เขาก็หาใส่ครอบครัวเขาอันนั้น เขามีเขาก็ให้เขาบ่มีแล้วก็แล้ว
อืมเป็นความยาย
เออเบิดเท่านั้นแหละ
อ่ะ พอแล้วยาย
มีแต่ความหักแพงลูกเต้าเบิดสุขูสุคน
ลูกน้ำยายพี่น้องเอ้ยกลับลงมาทางตารางพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งบ่าวใจคนขยัน ใครบอกว่าขยันกับว่าขยันผู้เดียว <laughs>
พี่น้อง
เจ้าเห็นยังตั้งแต่เช้าๆเด็กๆผูดขวัญอยู่ต้วนๆอยู่ผู้เดียว
กินพี่น้องไงมันบ่แล้ว มามันแล้วจ้ะ มันหกหูหกตา ถ้ามันหกเนี่ยมันบ่เป็นตาพี่น้อง
คันแล้วแหละจังมีแฮงเนาะ
คันแล้วแหละก็จังไปหาเฮ็ดเวียกใหม่
แม่น
เพราะว่าคันบ่เฮ็ดบ่ได้พี่น้องเอ้ย ผู้ชายบ่หลาย
มีผู้เดียวบ่ได้เฮือน
กับพ่อพามมันก็เฒ่าแล้วพี่น้องเอ้ย คันบ่เฮ็ดก็บ่ได้
แม่นหั้นแหละ คัน
จำเป็นพี่น้อง
พ่อพามก็เฒ่าแล้ว เจ้าบ่เฮ็ดผู้ใดสิเฮ็ด เจ้าก็มาแทนพ่อใหญ่พาม มาเฮ็ดแทนพ่อใหญ่พาม เจ้ามาอยู่นี่ก็ดี บ่ได้ให้มาอยู่ซื่อๆได้เนาะพี่น้อง <laughs> มาเฮ็ดแทนพ่อใหญ่พาม ว่าพ่อใหญ่พามเฒ่าแล้ว เจ้าก็มาเป็นเสาหลักเสาแหล่งแทนพ่อใหญ่พาม เฮ็ดทุกอย่าง ส่วนทุกอย่างที่ลาวเฮ็ด ตอนนี้ลาวเฮ็ดบ่ได้แล้ว ไปแล้วพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคน สบายดีพี่น้อง